ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระวิจิตรจินดาเป็นโอรสของท้าวการศึก กษัตริย์ผู้ครองเมืองนพรัตน์ และพระนางประไพ วันหนึ่ง พระวิจิตรจินดาเสด็จประพาสป่า พร้อมด้วยพระสหาย ในขณะที่กำลังล่าสัตว์อยู่นั้น พระวิจิตรจินดาเกิดความรู้สึกง่วงนอนมาก เลยไปพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วถูกพิษของพญานาคทำให้สิ้นพระชนม์ พระสหายจึงรีบนำร่างของพระองค์กลับเข้าเมือง ท้าวการศึกและพระนางประไพโศกเศร้าเสียใจมาก จึงเรียกโหรหลวงเข้าเฝ้า โหรหลวงทำนายว่า พระวิจิตรจินดาเคยสร้างกรรมไว้แต่ชาติปางก่อน โดยการฆ่าพญานาค ทำให้พญานาคโกรธแค้นมาก จึงคายพิษไว้ จนพระวิจิตรจินดามาถูกพิษ จึงทำให้สิ้นพระชนม์ทันที แต่เจ้าชายจะสามารถฟื้นขึ้นมาได้ เพราะในภายภาคหน้า จะมีพระธิดาต่างเมือง ซึ่งเคยเป็นเนื้อคู่กัน มาช่วยชุบชีวิต ท้าวกันศึกจึงรีบรับสั่งให้เก็บพระศพของพระวิจิตรจินดาไว้เป็นอย่างดี และได้ป่าวประกาศว่า หากใครสามารถช่วยชีวิตของพระวิจิตรจินดาได้ จะให้อภิเษกกับเจ้าชาย และให้ครองเมืองนพรัตน์ต่อไป ที่นครลมวิชัย นางเกษณี มเหสีของท้าวมหัดวิชัย ได้ประสูติพระธิดาออกมา พร้อมด้วยเรือนทองวิเศษหลังน้อย ที่ทำมาจากไม้สโหน ท้าวมหัดวิชัยจึงตั้งชื่อว่า สโหนน้อย เมื่อพระธิดาสโหนน้อยเจริญวัยได้ 15 พรรษา ได้ฝันว่าตนเองพลัดหลงเข้าไปในป่า และได้เจอชายหนุ่มรูปงาม แต่สโหนน้อยไม่อาจจับต้องตัวชายหนุ่มได้ สโหนน้อยตกใจตื่น จึงเล่าความฝันให้ข้าราชบริพารฟัง โหรหลวงทำนายว่า พระธิดาสโหนน้อย จะได้พบเนื้อคู่ ซึ่งเป็นคนตายแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้นถือว่าเป็นกาลกิณีต่อบ้านเมือง สโหนน้อยต้องเสด็จออกไปอยู่ในป่าจึงจะพ้นเคราะห์ ข่าวสโนน้อยเป็นกาลกิณีต่อบ้านเมือง แพร่ไปอย่างรวดเร็ว พวกชาวบ้านต่างไม่ยอม สโนน้อยจึงต้องจำจาก โดยแต่งกายเหมือนชาวบ้านธรรมดา ออกเดินทางร่อนแร่มไปกลางป่า ด้วยความลำบาก พระอินทร์เห็นดังนั้นก็เกิดความสงสาร จึงแปลงกายเป็นชีปะขาวมามอบยาวิเศษ ที่สามารถรักษาคนตายได้ ให้สโนน้อย สโนน้อยเดินทางต่อไป จนพบศพนางหนึ่งอยู่กลางป่า ชื่อว่านางกุลา สโนน้อยสงสารจึงชุบชีวิตให้ เมื่อฟื้นขึ้น นางกุลาจึงขอติดตามเป็นทาสรับใช้สโนน้อย ทั้งสองเดินทางไปด้วยกัน จนถึงเมืองนพรัตน์ และได้ทราบข่าวของพระวิจิตรจินดา สโนน้อยจึงอาสาชุบชีวิตของพระวิจิตรจินดา ท้าวการศึกและมเหสีประไพ ดีใจมากที่มีเจ้าหญิงจากต่างเมืองมาช่วยชีวิตลูกชายเหมือนทำนายไว้ พิธีการชุบชีวิตเริ่มขึ้น โดยสโนน้อยนำเครื่องแต่งกายแบบกษัตริย์มาสวมใส่ และให้นำม่านมากั้นเจ็ดชั้น โดยให้นางกุลาอยู่ด้วยเพียงคนเดียว จากนั้นจึงนำยาวิเศษมาชโลมร่างของเจ้าชาย ทันใดนั้น พิษของพญานาคในกายของเจ้าชายได้ลอยขึ้นมาถูกสโนน้อย นางรู้สึกร้อนกายมากจึงรีบไปอาบน้ำ โดยถอดเครื่องแต่งกายให้นางกุลาเก็บไว้ นางกุลาหลงรักพระวิจิตรจินดาและอิจฉาสโนน้อยอยู่แล้ว จึงคิดแผนร้าย นางรีบสวมเสื้อผ้าของสโนน้อย และสวมรอยเป็นผู้รักษาพระวิจิตรจินดาทันที ขณะนั้นพิษของพญานาคออกจากร่างกายของเจ้าชายหมดแล้ว แต่เจ้าชายยังสลบอยู่ นางกุลาจึงรีบนำยามาชโลมให้เจ้าชายฟื้น เมื่อเจ้าชายฟื้น เขาก็เห็นนางกุลายืนอยู่ข้างๆ ก็เลยเอ่ยปากถามว่า เธอคือใคร นางกุลาจึงบอกว่าตนเป็นพระธิดาจากต่างเมืองมาช่วยชุบชีวิตของเจ้าชาย เจ้าชายก็เลยกล่าวขอบคุณนางกุลา และนางกุลารีบพาเจ้าชายเข้าเฝ้าท้าวการศึก เพื่อทวงสัญญาเรื่องการอภิเษก ท้าวการศึกและมเหสีรู้สึกดีใจมาก ที่ลูกชายฟื้นจากความตาย เมื่อสโหน่น้อยอาบน้ำกลับมา ก็เห็นว่าเจ้าชายฟื้นแล้ว และเอ่ยถามนางกุลาว่า เอาเสื้อผ้าของตนเองมาใส่ทำไม นางกุลาก็ใช้โอกาสนี้บอกกับเจ้าชายและทุกคนว่า สโหน่น้อยเป็นทาสรับใช้ของตน ส่วนสโหน่น้อยก็พยายามถกเถียงกับนางเท่าไหร่ แต่ก็สู้นางกุลาไม่ได้ เขาเลยต้องยอมปล่อยไป ฝ่ายท้าวการศึกและมเหสีสงสัยว่า ทำไมนางกุลาจึงรูปชั่วตัวดำ ไม่มีราศีของพระธิดาเลยแม้แต่น้อย ด้วยความไม่แน่ใจ ทั้งสองพระองค์จึงยังไม่ยอมจัดพิธีอภิเษก อ้างว่ารอให้พระวิจิตรจินดาหายดีกว่านี้ก่อน จากนั้นจึงหาทางพิสูจน์ใหม่ โดยการรับสั่งให้นางกุลาทำบายศรีถวาย เพราะหากนางเป็นเจ้าหญิงจริง ต้องทำได้ นางกุลารับคำว่าจะทำบายศรีมาถวายอย่างสวยงาม แต่นางก็ไม่สามารถทำได้ จึงโยนข้าวของที่ใช้ทำบายศรีทิ้ง โดยสโหน่น้อยเห็นดังนั้น จึงเก็บมาเย็บบายศรีได้อย่างสวยงาม นางกุลามาพบ จึงรีบแย่งไปถวาย พร้อมทั้งเร่งวันอภิเษก พระวิจิตรจินดาไม่อยากอภิเษก จึงหาทางหลีกเลี่ยงนางกุลา โดยอ้างว่าอยากออกประพาสทะเลก่อน ท้าวการศึกและพระนางประไพได้โอกาสจึงทดสอบนางกุลา โดยการให้นางย้อมผ้าเพื่อนำมาถูกหัวเรือ นางกุลารับปากเช่นเคย และนางก็นำผ้าแพรที่ได้ไปย้อม แต่ย้อมไม่เป็น เกิดความโมโหโกรธ นางจึงโยนผ้าแพรทิ้งเหมือนเดิม สโหน่น้อยเก็บผ้ามาสักย้อมอย่างสวยงามและปราณีต นางกุลาเห็นดังนั้น ก็รีบแย่งไปถวายทันที และนางยื่นคำขาดว่า กษัตริย์ตรัสแล้วต้องไม่คืนคำ หากพระวิจิตรจินดากลับจากประพาสทะเลแล้ว ต้องรีบจัดงานอภิเษกให้ทันที ท้าวการศึกจำต้องรับปากนางกุลา แม้จะรู้สึกสงสารพระวิจิตรจินดาก็ตาม เมื่อถึงวันเดินทาง พระวิจิตรจินดาสั่งให้ออกเรือ แต่ก็ไม่สามารถถอดสมอเรือได้ โหรทูลว่าคงเป็นเพราะผู้มีบุญญาธิการในวังต้องการฝากซื้อของ เจ้าชายจึงรับสั่งให้ทหารไปสอบถาม และได้รายการของมามากมาย แต่เรือก็ยังไม่สามารถถอดสมอได้ ทหารทูลว่าคนในวังตนเองถามหมดแล้ว ยังเหลือแต่นางข้าทาสที่ชื่อสโหน่น้อยเท่านั้น พระวิจิตรจินดาจึงให้ทหารไปถาม สโหน่น้อยฝากซื้อเรือนไม้สโหน่ ทันใดนั้นเรือก็ถอดสมอได้อย่างง่ายดาย แล้วทำให้พระวิจิตรจินดาแปลกใจมาก ส่วนนางกุลานั้นกลับยิ่งเกลียดชังสโหน่น้อยมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ระหว่างการเดินทาง พระอินทร์บันดาลให้เรือของพระวิจิตรจินดาถูกพายุพัดเข้าไปในเมืองรมวิชัย และเจ้าชายได้ไปเข้าเฝ้าท้าวมหัดมีชัย จากนั้นจึงทูลลาไปหาซื้อของฝากกลับบ้านเมือง เมื่อถึงเวลาออกเดินทางกลับ เรือก็ถอดสมอไม่ได้อีก พระวิจิตรจินดานึกขึ้นได้ว่า ยังไม่ได้ซื้อของไปให้นางข้าทาสสโหน่น้อย จึงให้ทหารออกไปซื้อ แต่ก็ไม่สามารถหาซื้อได้ พระวิจิตรจินดาจำได้ว่าเคยเห็นเรือนนี้ในวัง จึงเข้าไปขอประทานเรือนไม้สโหน่ ท้าวมหัดวิชัยจึงถามรูปร่างหน้าตาของนางทาสคนนั้น และทรงทราบว่าเป็นพระธิดาของตนเองแน่นอน จึงมอบเรือนให้เจ้าชาย และให้อามาตย์ติดตามเจ้าชายไปด้วย เมื่อกลับไปถึงเมืองนพรัตน์ พระวิจิตรจินดาจึงกราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ท้าวการศึกฟัง นางกุลาแอบได้ยิน จึงคิดจะกำจัดสโหน่น้อย แต่สโหน่น้อยรีบหนีเข้าไปในเรือนสโหน่ นางกุลาจึงทำอันตรายไม่ได้ พระวิจิตรจินดามาถามหาสโหน่น้อย นางกุลาโกหกว่าหนีไปแล้ว ขณะนั้นเจ้าชายได้ยินเสียงเพลงดังจากเรือนสโหน่ ก็มั่นใจว่าพระธิดาสโหน่น้อยต้องอยู่ข้างในเรือน จึงนั่งและอธิษฐานว่า หากเป็นเนื้อคู่กันจริง ขอให้ตนเองตามเข้าไปในเรือนได้ เจ้าชายจึงสามารถเข้าไป และได้พบสโหน่น้อยอยู่ข้างใน นางกุลารีบจุดเผาเรือน แต่เรือนก็ไม่ไหม้ ทำให้นางกุลาโกรธมาก และตะโกนด่าทอจนเจ้าชายรู้ความจริง จึงเสด็จออกมาจากเรือน แล้วรับสั่งให้นำตัวนางกุลาไปประหาร แต่สโหน่น้อยสงสาร และได้ทูลขอชีวิตนางกุลาไว้ นางกุลาแกล้งสำนึกผิด สโหน่น้อยจึงรับนางกุลากลับมาเป็นทาสเหมือนเดิม ด้วยความรู้สึกปิติยินดี ท้าวการศึกรีบจัดงานอภิเษกให้พระวิจิตรจินดาและสโหน่น้อย ท่ามกลางความอิจฉาริษยาของนางกุลา หลายเดือนผ่านไป พระวิจิตรจินดาพาสโหน่น้อยกลับไปเยี่ยมพระบิดาและพระมารดาที่นครรมวิชัย ระหว่างทางเกิดพายุอย่างแรง ทำให้เรือล่ม พระวิจิตรจินดาและสโหน่น้อยถูกกระแสน้ำพัดไปคนละทิศละทาง สโหน่น้อยถูกพัดขึ้นชายฝั่งเขตชายแดนเมืองยักษ์ ที่มีท้าวจตุรพักตร์และพระมเหสีสร้อยทองปกครอง นางออกตามหาพระสวามีจนเจอกับเงาะหญิงที่กำลังนั่งร้องไห้กับศพของเงาะชายผู้เป็นสามี จึงเข้ามาช่วยชุบชีวิตเงาะชายให้ฟื้น เงาะทั้งสองดีใจมาก ขอเป็นทาสรับใช้ และช่วยตามหาพระวิจิตรจินดา วันหนึ่ง ท้าวจตุรพักตร์ออกหาอาหาร จนได้เจอสโหน่น้อยและเงาะทั้งสอง จึงจับทั้งสามไปขังไว้ ท้าวจตุรพักตร์เห็นความงามของสโหน่น้อย ก็เกิดหลงรัก จึงจับนางไปขังไว้ในปราสาท ขณะที่ท้าวจตุรพักตร์พูดหว่านล้อมให้สโหน่น้อยยอมเป็นพระชายา และหมายจะแตะเนื้อต้องตัวพระธิดา แต่สโหน่น้อยไม่ยอม จึงทำให้ท้าวจตุรพักตร์โกรธมาก ที่ทำอะไรไม่ได้ จึงสั่งให้ทหารนำเอาสโหน่น้อยไปขังไว้บนหอคอย เพื่อไม่ให้คนอื่นมองความสวยของนาง กล่าวถึงพระวิจิตรจินดา ซึ่งถูกพัดไปยังเกาะแห่งหนึ่ง ขณะที่ออกตามหาสโหน่น้อย ได้เจอกับพระฤาษี พระฤาษีทราบเรื่องทั้งหมดด้วยญาณวิเศษ จึงบอกให้พระวิจิตรจินดารีบไปช่วยสโหน่น้อย ซึ่งกำลังตกอยู่ในอันตรายที่เมืองจตุรพัฒน์ แล้วพระฤาษีก็ช่วยชี้ทางไปเมืองยักษ์ให้พระวิจิตรจินดา พระวิจิตรจินดาเดินทางหลายวันหลายคืน จนมาถึงเมืองจตุรพัฒน์ เกิดการต่อสู้กับเหล่าทหารยักษ์ ซึ่งสู้พระวิจิตรจินดาไม่ได้ ล้มตายเป็นจำนวนมากมาย หนึ่งในทหารหนีรอดไปรายงานท้าวจตุรพัฒน์ ทำให้ท้าวจตุรพัฒน์โกรธมาก จึงออกมาสู้กับพระวิจิตรจินดา แต่พลาดท่าเสียที่ถูกพระวิจิตรจินดาใช้พระขรรค์แทงตาย หลังจากนั้น พระวิจิตรจินดาก็เข้าไปช่วยสโหน่น้อยและเงาะทั้งสอง ก่อนจะออกเดินทาง ด้วยความดีของสโหน่น้อย นางได้ใช้ยาวิเศษช่วยชุบชีวิตของท้าวจตุรพัฒน์ให้ฟื้นขึ้นมา พระวิจิตรจินดาและสโหน่น้อยก็ออกเดินทางไปยังนครรมวิชัย ส่วนเงาะทั้งสองก็แยกกลับไปอยู่ในป่า พระวิจิตรจินดาพาสโหน่น้อยมาถึงเมืองรมวิชัย ได้พบพ่อกับแม่อย่างมีความสุข และพักผ่อนได้ระยะหนึ่ง ทั้งสองก็ทูลลากลับนครแก้วนพรัตน์ พระวิจิตรจินดาและสโหน่น้อยครองรักกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง กุลาได้คิดแผนให้พระวิจิตรจินดาเข้าใจสโหน่น้อยผิด จึงจับงูพิษมาใส่กล่องไม้จันหอม แล้วนำเอามาให้สโหน่น้อย พร้อมบอกว่า กล่องนี้มีของวิเศษ ให้นำถวายพระวิจิตรจินดา สโหน่น้อยหลงเชื่อกุลา เมื่อถึงเวลาเข้าบรรทม จึงมอบกล่องให้ เมื่อพระวิจิตรจินดาเปิดออก ก็เห็นว่าเป็นงูพิษ จึงคิดว่านางต้องการจะฆ่าตน
จึงขับไล่สโหน่น้อยและกุลา
ให้ออกจากพระนคร แม้ว่าสโหน่น้อยจะอธิบายความจริงให้ฟังอย่างไร พระองค์ก็ไม่เชื่อฟัง สโหน่น้อยจำต้องออกจากพระนครพร้อมลูกในครรภ์และนางกุลาติดตามไปด้วย โดยที่พระวิจิตรจินดาไม่รู้เลยว่านางกำลังตั้งครรภ์อยู่ ทั้งสองเดินทางมาจนพบพระฤาษีปู่เจ้า จึงขอนั่งพักเหนื่อย ระหว่างนั้นกุลาเดินไปพบบ่อน้ำสองบ่อ ซึ่งเป็นน้ำสีเหลืองและสีดำ นางเลยสงสัย ปรากฏว่าเอามือจุ่มลงน้ำสีดำ เกิดเป็นแผลออกร้อน ต่อมานางเอามือไปจุ่มลงน้ำสีเหลือง นิ้วนางกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ขณะนั้นความคิดชั่วร้ายก็เกิดขึ้น นางกุลาจึงไปเรียกสโหน่น้อยมาดูบ่อน้ำวิเศษ กุลากระโดดลงไปในบ่อน้ำสีทอง แล้วกลับขึ้นมาด้วยหน้าตาที่สวยงาม รูปร่างอรชรอ้อนแอน จากนั้นกุลาเดินไปใกล้ๆสโหน่น้อยที่ยืนอยู่ปากบ่อน้ำสีดำ เมื่อนางเผลอ กุลาจึงผลักตกลงในบ่อน้ำสีดำ สโหน่น้อยกลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ มีแผลเต็มตัว เช้าวันต่อมา ทั้งสองกราบลาพระฤาษีปู่เจ้า แล้วออกเดินทางมาจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตชายแดน เมืองรงวิชัย ทั้งสองได้พักอาศัยบ้านสองตายายคู่หนึ่ง สโหน่น้อยช่วยสองตายายทำมาหากิน และทำงานอย่างขยัน แต่กุลาไม่ช่วยอะไรเลย เที่ยวอวดความงามของตน วันหนึ่ง กุลาได้เจอกับลูกเศรษฐีรูปหล่อประจำหมู่บ้าน ชื่อวิไล ทั้งสองต่างถูกใจกัน วิไลชวนกุลาไปอยู่ด้วย กุลานึกถึงแก้วแหวนเงินทอง และความสุขสบาย จึงตกลงไปอยู่ด้วย พร้อมเอาสโหน่น้อยไปเป็นทาสรับใช้ หลายเดือนผ่านไป ครรภ์ของสโหน่น้อยเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น กุลาคิดที่จะกำจัดลูกของนาง เมื่อครบกำหนดคลอด สโหน่น้อยได้ให้กำเนิดบุตรชาย และสลบไปด้วยความอ่อนเพลีย หมอตำแยนำผ้ามาห่อพระกุมาร แล้วส่งให้บ่าวรับใช้ ใส่ตะกร้านำพระกุมารไปโยนทิ้งลงแม่น้ำ กล่าวถึงพระกุมารด้วยความเป็นผู้มีบุญญาธิการ เกิดปาฏิหาริย์ ตะกร้าไม่จมน้ำแต่ลอยไปถึงเกาะแห่งหนึ่ง และได้รับการช่วยเหลือจากพระฤาษี จึงนำพระกุมารมาเลี้ยง และตั้งชื่อว่าพลายวัน พระฤาษีเลี้ยงดูพลายวันจนเติบใหญ่ พร้อมสอนวิชาป้องกันตัวให้พลายวัน พระวิจิตรจินดาร่อนแร่มตามหาสโหน่น้อยด้วยความมุ่งมั่น จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ได้เจอกับพลายวันที่กำลังล่ากวางป่า จึงถามว่าเป็นลูกของใคร ไพรวัลย์จึงบอกว่าตนเองอาศัยอยู่กับพระฤาษี พระวิจิตรจินดาแปลกใจและหลุดพูดออกมาว่า พระฤาษีมีลูกได้อย่างไร คำพูดของพระวิจิตรจินดาสร้างความไม่พอใจให้กับไพรวัลย์ เพราะคิดว่าพระวิจิตรจินดาพูดจาลบหลู่พระฤาษี จึงแผลงศรไปยังพระวิจิตรจินดา แต่ศรกลายเป็นดอกไม้ร่วงหล่นลงตรงหน้าของพระวิจิตรจินดา ไพรวัลย์จึงลองแผลงศรอีกครั้ง ปรากฏว่าเปลี่ยนทิศเหินขึ้นฟ้า พระฤาษีจึงรีบออกมาห้าม และบอกไพรวัลย์ว่าชายผู้นี้เป็นพ่อของไพรวัลย์ ชื่อว่าวิจิตรจินดา พระวิจิตรจินดากราบขอบพระคุณพระฤาษีที่ได้ช่วยชีวิตไพรวัลย์ และเลี้ยงดูไพรวัลย์เป็นอย่างดี วันต่อมา พระวิจิตรจินดา ไพรวัลย์ และทหารเดินทางจนเข้าเขตเมืองลมวิชัย พระวิจิตรจินดาสั่งให้ทหารไปสืบหาสโหน่น้อย แต่กลับเจอสโหน่น้อยที่แสนอัปลักษณ์ และกุลาที่แสนสวย หนึ่งในทหารจำได้ว่าหญิงอัปลักษณ์ก็คือสโหน่น้อย พระวิจิตรจินดาจึงให้นำนางมาเข้าเฝ้า นางเล่าเรื่องในอดีต ตั้งแต่เคยช่วยพระองค์จนถึงเรื่องที่พระวิจิตรจินดาเข้าใจผิดเรื่องงูพิษได้อย่างถูกต้อง เมื่อเรื่องราวทุกอย่างผ่านไปเรียบร้อยแล้ว พระวิจิตรจินดาพาสโหน่น้อยไปหาพระฤาษีปู่เจ้า เพื่อให้ท่านช่วย พระฤาษีได้ให้พระธิดาสโหน่น้อยลงไปชุบตัวในบ่อน้ำสีเหลือง นางก็กลับมางดงามเหมือนเดิม ทั้งสองเดินทางไปยังนครแก้วนพรัตน์ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข